สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าในระบบ BigSeller กันนะคะ การจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าจะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางค่ะ โดยคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการจับคู่วิธีที่ สี่ ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเหมาะสำหรับร้านค้าที่มี SKU จำนวนมากโดยใช้ไฟล์ Excel นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามารู้จัก SKU ร้านค้าและ SKU Merchant กันก่อนนะคะ SKU ร้านค้าค่ะ คือ SKU สินค้าบนแพลตฟอร์มที่เราได้ทำการขายสินค้าค่ะ ส่วน SKU Merchant ค่ะ คือ SKU สินค้าบนระบบ BigSeller ค่ะ โดยเหตุผลและประโยชน์ที่เราต้องมาดำเนินการจับคู่ SKU นะคะ ก็คือจะได้รู้ว่าสินค้านี้ค่ะขายอยู่ในร้านค้าใด ถ้าร้านค้าได้ทำการเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังค่ะ เมื่อมีการจัดการคำสั่งซื้อในระบบ BigSeller ระบบจะทำการตัดจำนวนสต็อกของ SKU Merchant ในรายการสินค้าคงคลังให้อัตโนมัติ และทำการอัปเดตสต็อก SKU Merchant ถึงหน้าร้านค้าแบบเรียลไทม์นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูขั้นตอนการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าโดยใช้ไฟล์ Excel กันนะคะ โดยในคลิปนี้ค่ะเราจะแนะนำทั้งหมด สอง วิธีนะคะ ก็คือวิธีที่ หนึ่ง ค่ะ ให้ไปที่หน้าสินค้าคงคลังค่ะ เลือกเป็นการจับคู่ SKU นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรามาที่แท็บยังไม่จับคู่ค่ะ เลือก SKU ที่เราต้องการจับคู่นะคะ แล้วกดนำเข้าเพื่อสร้างการจับคู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะในส่วนนี้นะคะ ให้เราเลือกแพลตฟอร์มค่ะ ที่เราต้องทำการจับคู่นะคะ แล้วก็เลือกร้านค้าที่เราทำการจับคู่ค่ะ เราจะเลือกเป็นร้านค้าทั้งหมดหรือว่าเลือกเป็นบางร้านค้าก็ได้นะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันและส่งออกค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการส่งออกข้อมูลเป็นไฟล์ Excel ให้เรานะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดค่ะ พอเรากดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบค่ะก็จะมีไฟล์ Excel ของเราที่เราทำการดาวน์โหลดมานะคะ ให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมาค่ะ พอเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะคะ ระบบค่ะจะเจนข้อมูลออกมานะคะ เป็นชื่อ SKU ร้านค้าค่ะ ตัวอย่างของชื่อสินค้า ชื่อเล่นของร้านค้าค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ ให้เราทำการกรอกชื่อ SKU Merchant นะคะ โดยให้เราทำการก๊อปชื่อ SKU Merchant ที่เราทำการตั้งนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในชื่อ SKU Merchant ในช่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำการกด Save นะคะ แนะนำให้กด Save As ค่ะ พอเรากด Save As เรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับมาในหน้านี้ค่ะ ให้เรากดคลิกที่นี่เพื่ออัปโหลดไฟล์ที่เราได้มีการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นกด Open และกดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนการจับคู่ SKU Merchant นะคะ ในหน้าการจับคู่ SKU นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปวิธีที่สองค่ะ ไปที่หน้า SKU Merchant นะคะ ให้เราไปที่เดิมค่ะ สินค้าคงคลังค่ะ เลือกเป็น SKU Merchant ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดนำเข้าและส่งออกนะคะ เลือกเป็นการจับคู่ SKU ร้านค้าค่ะ และทำการดาวน์โหลดเทมเพลตนะคะ พอเราดาวน์โหลดเทมเพลตมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ให้เราทำการไปที่หน้าเดิมค่ะ พอเราดาวน์โหลดไฟล์นำเข้าการจับคู่ SKU Merchant เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่หน้าสินค้าคงคลังค่ะ หน้า SKU Merchant เหมือนเดิมนะคะ ให้เรามาเลือกสินค้าทั้งหมดที่เราต้องการจับคู่นะคะ แล้วก็กดคำว่านำเข้าและส่งออกในส่วนนี้นะคะ จะให้ดาวน์โหลดไฟล์ส่งออก SKU Merchant เข้ามาก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดค่ะ พอเรากดดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการก๊อปชื่อ SKU นะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ หรือว่า SKU ที่เรายังไม่ได้ทำการจับคู่ค่ะ ให้ก๊อปลงไปนะคะ และไปที่ไฟล์การนำเข้าการจับคู่ SKU ร้านค้านะคะ ข้อมูลที่เราก๊อปมานะคะ ตรงนี้นะคะ ชื่อ SKU นะคะ ก็คือชื่อ SKU Merchant ค่ะ ให้เราทำการกดวางลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อ SKU Merchant ที่เรายังไม่ได้ทำการจับคู่ค่ะ พอเรากดวางลงไปแล้วนะคะ ให้เรามากรอกชื่อเล่นร้านค้าค่ะ แล้วก็ชื่อ SKU ร้านค้าที่เราได้ตั้งชื่อ SKU ในแพลตฟอร์มต่างๆของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำการกด save ไฟล์นะคะ พอเซฟไฟล์เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กลับไปที่หน้าเดิมค่ะ แล้วกดคำว่านำเข้าและส่งออกนะคะ กดการจับคู่ SKU ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วให้กดคลิกที่นี่เพื่ออัปโหลดไฟล์นะคะ ให้เราทำการกดไฟล์ที่เรามีการเซฟนะคะ ที่การที่เราทำการใส่ชื่อ SKU Merchant ชื่อเล่นของร้านค้า แล้วก็ชื่อ SKU ร้านค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดอัปโหลดค่ะ พอเรากดยืนยันนะคะ ระบบก็จะอัปโหลด แล้วก็ทำการจับคู่ SKU Merchant ให้กับร้านค้าของเราเรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ร้านค้าก็จะสามารถจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าในระบบ BigSeller เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าอื่นๆในระบบ BigSeller สามารถค้นหาคลิปได้ในช่องทางของเราได้เลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท bigseller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ